ใช้ไวไฟปีในห้างดิสซีเมืองโบรด้ครับถามว่าหากว่าในเมืองบราห้างขนาดนี้ไม่มีไวไฟแล้วที่ไหนในภาคอีสานที่มีไวไฟปีให้ใช้ได้ในการจ่ายรายเดือนหรือจ่ายคระมูก็แล้วแต่จะใช้ไวไฟไไฟได้ที่ไหนฮะคำตอบมาครับอ่าช่าที่อา่าคุยกับพนักงานแล้วนะครับ การบริให้กบเนีาร์ไวไของศูนย์บริการเนี่ยไม่ได้อยู่ทุกสาขา อย่างเช่นที่สขานี้ไม่มีบริการอ่าวไวไฟของเครือข่ายครับมันเลยไม่สามารถที่จะใช้เชื่อมต่อในการใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องอาจจะมีบางส่วนมีครับบางส่วนไม่มีผมถามเหตุผลหน่อยถามเหตุผลว่าเมืองใหญ่ขนาดนี้ที่ซีใหญ่ขนาดนี้เป็นห้างที่คนเข้าออกขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีไวไฟให้ใช้อตเลย้า าพนักงานครับเชิญครับเชิญมายี่บาอี้หนึงครับให้เขาใ้เาฟังอธิบายว่าอะไรอ่เขาบอกว่าทําไมไม่มีบริการลิสทําไมไม่มีบริการอ่ะพูดเลยครับมันเป็นเรื่องการใช้แต่วันา่าแ่่รไม่ย่ายได้ เป็นกฎหมายข้อไหนที่หายไม่ได้มีเป็นกฎหมายข้อไหนที่ห่ายไม่ได้ผมมาใช้บริการลยว่านโยบายบริษัทไม่ผมมาใช้บริการเสียเงินนี้คุณกเดือกตามมาช่วยรมัรไม่ได้แจ้งแจ้งไปไม่ได้แ้มก็้ไม่ได้แจ้งก็แจ้งไปไม่ได้ก็แจ้งไไม่ได้้ผมกจ้่ไไม่ได้ผมก็จ้ไม่ได้ก็ไม่ได้ผมก็ลจ้ไไ้จ้ผมก็ลจ้ไไม้าจ้ลผอก งนเอาออกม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 าออาครับมนไม่ได้มีอเมีของเรากรวจถ้าหาว่าตำรชแก้าไม่ใช่ผมไม่ชใจคุณดีวเดี๋วงขาพูดคือขนาดข้างใหญ่ขนาดนี้นะผมบอกว่าตรงครั้งแรกาผมชำระเงินโดยการ ใช่พัฟแอปสรเงินมีสมาร์คคค่าอะไรครับค่าบริการค่าบริการค่าบริการใช่ใช่ก็ใก็ใช้บริการสารัทที่จ่ายเงินไปทุกเดือนใช้ใช่คุณจะไม่ปัญหาเลยปัญหาว่าผมจ่ายเงินเข้าไปที่แอปนะเขาจครับแล้วเป็นการจ่ายทางอิ็เทอร์นิครับเข้าจ่าครับแล้วยังไงต่อคิดค่าบริการผมมีไร่าการจ่ายเงินคิดค่าบริการถามใหม่เคยเจอหรือเปล่าจ่ายเงินก็ต้อง แต่มันก็ต้องคิดค่าบริการสิครับใช้งานก็ต้องมีเร่ออจ่ายก็ต้องคิดค่าบริการผมถามราใจ่ายเงินคิดค่าบริการหรอมีหน่อยมีไหมบรเงินต้องคิดค่าบริการมีที่ไหนคุณไปเอาข้อมูข้อมูลมาให้แม่นอย่าว่าบริการอะไรคุณสมัครอินเทอร์เน็ตของเขาใช่ไหมไม่ใช่คุณจะใช้อะไรคุณผมใช่มาเติมเงินผมจ่ายรายเดือนครบเดือนผมก็ชำระเป็นมีตาม การแจ้งคือนนี้มันหาคุณจะถักจใช้อะไรครับจะทำอะไรผมคิดว่าคุณแก้ปัญหาให้ผมือได้แก้ไม่ได้เหยวผมไม่ใช่พนักง,งานของดีแท็กผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำร,รวจในเครื่องแบบนี้มองไม่ออกหรอกครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำร,รวจตำรวจแล้วทำอะไรได้ก็จะทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยมาอธิาอบายให้ฟังว่าตรงนี้ไม่มีเราเตอร์ของ Wi-Fi เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละมันจะมาขอใช้ Wi-Fi ฟรีที่นี่ของศูนดีแท็กไม่ได้ครับเพราะเขาไม่มี